อันนี้คือเขาเรียกว่าแกงบ่นั่น
แกงเห็ด
แกงเห็ดอหย่างอันนี้
แกงเห็ดก่อ
แกงเห็ด
แกงเห็ดก่อแดง
เห็ดก่อที่เราเอาะไว้ อันนี้คือเขาเรียกว่าแกงบ่นั่น
แกงเห็ด
แกงเห็ดอหย่างอันนี้
แกงเห็ดก่อ
แกงเห็ด
แกงเห็ดก่อแดง
เห็ดก่อที่เราเอาะไว้ ใส่ผงนัว
ข้างล่างนะเขาว่างงาน เป็นอะไรตากแดดเดินไปเดินมา
ไปตู้
คนใหญ่ทุกคนแล้วเว้าซ้ำนี่มันก็รู้เรื่องนะ
ปรุงอะไรใส่แค่ผงชูรสนะบอ
กับน้ำปลาแดกแล้วกับพริกนะ หอมไปเจอครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนFC ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องซนอยู่ที่โคกหนองนานะคะ กับคุณนานันเนาะคลิปนี้นี่พานานันนี่พาเข้าครัวเนาะ ทำเมนูนั่นก็คือ
แกงเห็ดก่อแดง
แกงเห็ดก่อแดงที่เคยเอาะไว้ตั้งแต่หาเห็ดตั้งแต่สมัยพูนมันบอกนานัน
แม่น ประมาณบ่มันออกช่วงไอ้ประมาณเดือน
อ๋อมัน <laughs> นึกโดนพอดสมัยพูนอ๋อประมาณเดือนกุมภานานันก็ได้ไปหา
กุมภา พอฝนตกแห้งมันก็เลยออกมันกี่ลอยออกก็เลยเป็น
อ๋อ
ได้อ้อไว้
ก็เลยเอาไว้เนาะบัดนี้เครื่องปรุงก็คือบ่มีแบบหลายอย่างเลยมีแค่
แม่น น้ำปลาแดกผงชูรส
จำปลาแดกผงชูรสซ้ำนี่
แล้วก็พริกสำคัญไหมล่ะอีตู้พักอีตู้แล้วกันพริกเลิศ
อ๋อน้ำปลาน้ำยังบ่ได้ใส่เลยติเกลือ
ถ้าก็ซิมมันก่อนถ้ามันจืดเท่ากับใส่นิดหน่อย
รสชาติเห็ดนี่มันมีรสชาติจังเลยอะสะนั่นๆเห็ดอันนี้นี่
มันจะออกหวานๆ
อ๋อมันจะหวานๆด้วยเนาะก็เลยบ่มีน้ำตาลเลยเนาะมันบ่แม่นสูตรเนาะน้ำตาลนี่เขาไม่ใส่เนาะ เดี๋ยวไป
ไม่ใส่น้ำตาล
ดูวิธีการทำค่ะทุกคนไปขั้นตอนไหนเราไปดูกันเลย ประมาณ10 นาทีเนาะแกงเห็ดเนี่ย
แม่นเพราะว่าเขาอ้อไว้แล้วอ้อไว้
ใส่ใบมะขามด้วยบ่
มะขามนิดหน่อย มีรสเปรี้ยวโอ้แซ่บแซ่บ
นั่งนั่งที่กัน เห็นทางรถก็อยู่นั่น
เยอะแยะ
อันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อย
อ้าวมีแม่ที่ดู
อันนี้ห้ามน้องเรือกับ
แซ่บล่ะนั่น สุดยอดนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะว่ามื้อนี้จะมีเมนูอย่างแน่นะคะ เดี๋ยวลือซีอาจจะซิมให้เบิ่งตอนท้ายกันเดี๋ยวค่ะติดตามค่ะ
คือเย็ดๆนะ มายาวๆนะคือตรงแล้ว
ยำเนาะ โอ
เมื่อรู้เหือทดลองทดลอง
้ วันนี้ มีกินข้าวกับอย่างคะกินข้าวเที่ยงนะสกายอีพอกินข้าวเที่ยงกับอะไร
อ๋อมาครับมี
ครับ
อ่อมเนื้อแล้วก็แกงเห็ด
มา
แล้วก็ตำแมงแมงจีนูนบอก
โอ้บรรยากาศวันนี้กินอยู่
มียำครับ
ท่ามกลางสวนยาง
กินโย กิน
เลย
นี่นะครับโคกมียำด้วยยำ
มาค่ะทุกคนมากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะแกงเฮ็ดเท่าแล้วเรากลับมากินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้มีเมนูอย่างไรคะ
มาได้ครับ อ่อมเนื้อ
มีออมเนื้อ
แกงเห็ด
แกงเห็ดนำ
แกงเฮ็ดพร้อมแล้วก็มียำ
ตำแมง แล้วก็ยำ
มัน แซ่บขนาด
แล้วก็มียำปลาหมึกหมูยอลูกชิ้นเนาะคือมาโคกก็คือบ่กินยำมากินแต่บะหุ่งเนี่ยคือของมักเลยนะคะ FC ก็บรรยากาศวันนี้ก็มากินท่ามกลางสวนยางเพราะว่าเฮายัง
อากาศก็ร้อนมาดิ
เทพื้นยังบ่แล้วเนาะให้ FC หาติดตามไปเลยเพราะว่าซีรีส์ เทพื้นเฮาก็น่าจะยาวอยู่คือกันนะคะ FC ก็ อากาศคือร้อนมากวันนี้คือ ร้อนแบบเหื่อย้อยเหื่อย่างเลยนะคะอยู่โคกเฮากับมีลมมาแค่โดนๆเธอนึงเนาะก็ เดี๋ยวซิมยำให้ FC เบิ่งก่อนนะก่อนจะไปนั่นๆเป็นยังไงกินแล้ว
โอ้แซ่บ
สุดยอดเลยเนาะมันเป็นข้าวบ่าย
อืม
มาเด้อครับกินข้าวนำกันเด้อ
มาครับ อืม ข้าวบ่าย
กล้องจับกล้องได้เลย โอ้ มึงกล้อง
ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ FC ทุกคนเนาะผู้ใดกะมากินข้าวน้ำกันเด้อเนาะเดี๋ยวว่าบ่เอิญได้เอิญเลยตั้งแต่แรกเลยนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ด้วยรอติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้านี่มานุนกับนันนันนี่จะพาเข้าครัวเอ็ดเมนูอย่างก็ให้ FC ท้าติดตามเด้อก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบายขอตัวกินข้าวกันนะ
มาเด้ อ